สวัสดี YouTube นะคะ คลิปนี้จะมีผิวความบ่มแดดเล็กน้อยเนื่องจากพระอาทิตย์กำลังตกดูสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าหน้าของปุ๋ยเนี่ยก็พยายามจัดแสงแล้วแต่ว่า <laughs> ได้เท่านี้แหละเอาตามนี้แล้วกัน เคยรู้สึกไหมคะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอยากได้อะไรใหม่ๆแหละ ว่าจะเป็นความรักเราต้องการนะคะ คนรักใหม่ของเรา การเงินที่มากขึ้นนะคะ หรือว่าโอกาสในชีวิตที่มากขึ้น แต่ว่าเหมือนกับว่าพื้นที่ในตัวเรา พลังงานในตัวเรา สิ่งต่างๆในตัวเรามันเต็ม มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้ว แบกสิ่งต่างๆอ่ะไว้เยอะจนเกินไปค่ะจนกระทั่งนะคะที่ผ่านมาเนี่ยปุ๋ยได้ทำการทิ้งหลาย ๆ อย่างในชีวิตไปนะ มันคือกระบวนการนะคะที่ในภาษาพลังงานเรียกว่า Decluttering manifestation ค่ะ มารู้จักคำนี้กันดีกว่านะคะ มันมาจากคำว่า clutter clutter นะคะ แปลว่ายุ่งเหยิงอีหยังว่าอีรุงตุงนางเยอะแยะไปหมด นี่คือ clutter ดีนะคะ มันแปลว่าไม่ พอมารวมกันก็เลยแปลว่าไม่ยุ่งเหยิงนะ ไม่วกวน ไม่ฟุ้งซ่าน manifestation เนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าการเนรมิตสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราปรารถนานะคะ ในโลกจินตนาการเนี่ยให้ปรากฏบนโลกจริงค่ะ ฉะนั้นนะคะ Decluttering manifestation มันก็เลยแปลว่า การที่เราทิ้งไปเหอะไอความอีรุงตุงนาง บางสิ่งบางอย่างที่เยอะเกินไปในชีวิตทิ้งมันไป เพื่อให้เรานะคะมีพื้นที่ว่างในการเปิดรับความรักที่เราต้องการ การเงินที่เราต้องการนะคะ สิ่งต่างๆในชีวิตของเราอะค่ะได้มากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยชวนทุกคนไปฟังกันว่าในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยได้ทิ้งอะไรไปแล้วบ้าง เราชวนคุณนะมาทิ้งไปด้วยกันด้วยค่ะ อย่างแรกนะคะที่ปุ๋ยได้เริ่ม decluttering เนี่ยก็คือเรื่องของคนค่ะคุณรู้ไหมคะว่าคนเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่เราแบบว่ายื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมาอีรุงตุงนางเยอะที่สุดในชีวิตเลย ยิ่งเรานะคะมีความพัวพันนะคะผูกพันหรือว่าเชื่อมต่อกับผู้คนมากเท่าไหร่ ลองสังเกตตัวเองก็ได้นะคะในหลายครั้งเราจะรู้สึกหมดพลัง โดยเฉพาะใครที่เป็น introvert เราจะแบบอยู่คนเยอะๆแล้วแบบไม่ไหวแล้วนึกออกไหมรู้สึกเหนื่อยต่างๆ หรือใครทำงานแบบมีลูกน้องเยอะๆนะคะ เจอลูกค้าอะไรเงี้ย หลายครั้งเรากลับบ้านมาเราเหนื่อย เราจะเป็นต้องเรียนรู้ที่จะ decluttering นะคะ หรือว่าจัดระเบียบผู้คนในชีวิตอยู่เสมอค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าคนที่เราเคยสนิทเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้จะยังสนิทอยู่นึกออกปะบางคนอ่ะใช่ แต่บางคนไม่ใช่แล้วนึกออกไหมมันไม่ได้หมายความว่านะคะ คนที่เราเคยสนิทเมื่อ5ปีก่อน วันนี้จะเป็นคนสนิทของเราอยู่แล้วนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะตัวเราทุกๆคนเนี่ยเติบโตขึ้นทุกๆวันเลย เรามีการที่จะเปลี่ยนแปลงทางพลังงานนะคะ ทางสติปัญญาทางชีวิตของเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลย เวลาที่เรานะคะไม่ได้ที่จะจัดระเบียบวงของเรา circle ของเราในชีวิตบางครั้งนะคะ เราอาจจะมีคนที่แบบไม่สอดคล้องกับชีวิตเราอะค่ะ อยู่เยอะจนเกินไป ปุ๋ยนะคะได้เริ่มต้นที่จะ decluttering ผู้คนนะคะ อยู่เรื่อยๆ อย่างน้อยปีละครั้งที่จะกลับมานะคะ ให้ความสำคัญจริงๆว่าใครนะคือคนวงในของเราใครนะคือคนที่เราอยากให้อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด เราจะเป็นนะคะที่ต้องจัดระเบียบชีวิตของเราอยู่เสมอว่าเราจะให้เวลาให้พลังงานกับใคร และวงถัดไปที่เรามีคือใคร ถัดไปอีกคือใคร เราไม่สามารถที่จะให้เวลากับทุกที่ทุกอย่างและทุกคนบนโลกได้นึกออกไหมเรามี energy นะคะให้กับผู้คนนะคะได้อย่างจำกัดฉะนั้นนะคะถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่อยากที่จะใช้พลังงานเหนื่อยจนเกินไปเยอะจนเกินไปอะค่ะลองจัดลำดับผู้คนในชีวิตของเราได้มากขึ้นเราจะได้รู้ว่าเราใช้เวลานะคะความรักโฟกัสเนี่ยไปกับใครให้มากที่สุดอาจจะเป็นเพื่อนๆที่คุณสนิทอาจจะเป็นครอบครัวของคุณอาจจะเป็นคนบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขาคือคนวงในในชีวิตคุณมากที่สุดนะคุณจะได้ให้เวลากับพวกเขาเยอะๆแล้ววงถัดๆไปนะคะคนที่ไม่จำเป็นกับชีวิตคุณคนนอกเสียข้างนอกต่างๆนะคะคนที่ไม่ได้ทำให้คุณแบบว่ารู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเรียนรู้ที่จะตัดออกเยอะๆเลยค่ะเพราะสิ่งหนึ่งนะคะที่ปุ๋ยเชื่อมากเลยคือว่าตัวเรานะคะพลังงานของเราเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัดนะคะเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานของเราให้ดีให้อยู่กับคนที่เรารักแล้วก็ลองที่จะตัดคนที่ไม่สอดคล้องกับเราในวันนี้ค่ะออกไปได้มากๆเลยค่ะปุ๋ยไม่รู้ทำไมนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะปุ๋ยได้เห็นเพื่อนที่ปุ๋ยไม่สนิทมากอะค่ะขึ้นมาในแอปฟ้าคือเป็นเพื่อนกันตอนไหนก็ไม่รู้เนอะปะไม่มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะมาแบบหลายปีมากๆแล้วไม่เคยคุยกันเลยโผล่ขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะมันทำให้ปุ๋ยนะคะได้กลับมาทบทวนว่าเอ้ยบางครั้งนะคะบางคนที่เราไม่ได้คุยเราอาจจะ decluttering นะคะหรือว่าเคลียร์พื้นที่ออกไปมากขึ้นปุ๋ยทำการ remove friend นะคะออกไปแบบประมาณ50กว่าคนนะคุณคือใครขึ้นมาไม่คุ้นเนี่ยปุ๋ย remove ออกหมดเลยนะคะมันทำให้ปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยโล่งมากขึ้นนะปุ๋ยเปิดรับให้กับคนที่ปุ๋ยสนิทได้มากขึ้นค่ะอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆเราจะ decluttering นะคะหรือว่าเอาผู้คนที่ไม่สอดคล้องกับเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ด้วยแล้วอะค่ะออกไปในเชิงพลังงานค่ะเราเก็บพลังงานของเรานะเอาไว้ดูแลคนที่เรารักนะคะคนใกล้ชิดของเราให้มากขึ้นค่ะปุ๋ยเชื่อนะคะมันมีขยะมากมายในหน้าฟีดของเราในการรับรู้ในการมองเห็นของเราในแต่ละวันค่ะลองนะคะที่จะ decluttering ผู้คนต่างๆหรือว่าหน้าฟีดของคุณที่คุณรู้สึกว่าทำไมคุณต้องรู้เรื่องนี้ด้วยเนี่ยมันจำเป็นหรอออกไปเยอะๆเลยค่ะอย่างที่สองนะคะที่ปุ๋ยได้เริ่ม decluttering เนี่ยก็คือของใช้สิ่งของต่างๆปุ๋ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่นะคะเคยซื้อของเยอะมากๆอยากได้อะไรก็คือซื้อมันเป็นอะไรที่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีพอดีพอดีก็พอแล้วไหมอะนึกออกไหมมันรู้สึกมีเยอะเกินไปหมดเวลาที่เรามีของเยอะจนเกินไปเนี่ยนะคะอย่างหนึ่งมันทำให้สมองของเราเนี่ยมันวุ่นวายมันไม่สามารถโฟกัสได้อย่างเต็มที่เรื่องนี้นะคะปุ๋ยได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนนะคะที่ไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยกันคือเพื่อนปุ๋ยเนี่ยแต่งหน้าสวยมากแล้วก็คือแบบว่า cool ๆชิคๆทุกลุคเลยที่มันแต่งใช่ปะแล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าแกรู้ปะช่วงที่ผ่านมาเรามีลิปสติกแค่2แท่งเท่านั้นเว้ยแล้วเราไม่ซื้อใหม่ เราจะใช้ให้มันหมดเราจะมีแค่นี้เราใช้ให้มันหมดปุ๋ยฟังแล้วแบบเฮ้ย inspire มากเลยอะ คุณเคยเป็นไหมคุณมีลิปแบบ10แท่งอะแต่คุณไม่เคยใช้หมดเลยอะคือใช้นิดนึงแล้วก็หายอะใช้แล้วก็ซื้อใหม่อะซื้อใหม่ให้มันรู้สึกดีให้มัน healing heal ใจอะแต่เราไม่เคยใช้ประโยชน์จากของนั้นอย่างเต็มที่อะพอปุ๋ยได้ฟังเพื่อนแล้วว่าปุ๋ยรู้สึกว่าแบบแกคือคนเก๋แกคือที่สุดแกใช้ลิป2แท่งเราใช้จนหมดแล้วค่อยซื้อใหม่ inspire มากนะคะพอปุ๋ยกลับมาเมืองไทยเนี่ยกลับมาบ้านปุ๋ยก็รู้สึกเลยว่าปุ๋ยต้อง declutter หรือว่าจัดระเบียบสิ่งของปุ๋ยให้มีพื้นที่ในการรับสิ่งใหม่ๆมากขึ้นให้สิ่งที่ปุ๋ยต้องการนะคะของชิ้นใหม่อ่ะมันปรากฏมากขึ้นขณะที่ปุ๋ยนะคะได้คิดว่าปุ๋ยจะเคลียร์เครื่องสำอางตัวเองออกไปใช่ปะ declutter อ่ะให้มันมีพื้นที่ใหม่ๆมากขึ้นเนี่ยปุ๋ยก็ได้เจอโพสต์หนึ่งของเพื่อนสนิทปุ๋ยคนนึงนะคะขึ้นมาเหมือนกับว่าจักรวาลบอกว่าแกต้องทำแล้วนะเพื่อนคนนี้นะคะก็มีกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะแค่กระเป๋าเดียวในแคปชั่นนะคะรูปเนี้ยได้เขียนว่า Can I use your makeup ก็คือว่าฉันใช้เมคอัพของแกได้ปะคำตอบก็คือว่า no นะคะไม่ได้เนื่องจากว่าเพื่อนนะคะมีเครื่องสำอางแค่นี้แหละมีแค่นี้เลยแต่ว่าตัวท็อปทุกตัวนึกออกปะคือว่าเราไม่ต้องมีเยอะไม่ต้องมีมากมายแต่ว่าเราลองเลือกสิ่งที่แบบเราได้ใช้จริงๆได้ไหมอะปรากฏว่าถ้าเราเลือกแต่สินค้าหรือว่าเลือกแต่สิ่งที่เราได้ใช้จริงๆอะค่ะไม่ฟุ่มเฟือยกับมันมากจนเกินไปอะปรากฏว่าเราอาจจะประหยัดกว่าสิ่งที่เราซื้อเยอะๆก็ได้ อันนี้ปุ๋ยก็เริ่มมานั่งคิดกับตัวเอง ด้วยงานของปุ๋ยนะคะที่ปุ๋ยอาจจะต้องซื้อเสื้อผ้าเยอะหรือว่าแต่งตัวที่มันเยอะนะคะกว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยปุ๋ยเห็นว่าพอปุ๋ยได้ลอง declutter ไปแล้วอะบริจาคของนะคะเก็บของที่เราไม่ได้ใช้ไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า mental health ข้างในเรามันดีขึ้นนะเรารู้สึกนะคะมีความสุขแล้วก็สุขสงบมากขึ้นอย่างล่าสุดอะคุณรู้ป่าวว่าในห้องน้ำปุ๋ยอะมีสบู่แค่2อันเท่านั้นไม่มีอีกแล้วนะแบบว่า10อันวางเรียงอะไม่มีอีกแล้วมี2อันเราใช้ให้มันหมดนะคะรู้สึกเลยว่าสิ่งนี้คือ peace of mind สิ่งนี้คือความสุขสงบในชีวิตประจำวันสิ่งนี้ทำให้เรานะคะมีใจที่มันว่างนะคะมีความเบิกบานในชีวิตได้อีกมากๆเลยลองนะคะใช้ชีวิตให้กับสิ่งสำคัญจริงๆของเรามากขึ้นนะคะ decluttering นะคะสิ่งของต่างๆบริจาคเรานะคะจะมีใจที่สุขสงบมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขได้มากขึ้นด้วยค่ะ declutter สุดท้ายนะคะที่ปุ๋ยอยากจะพูดถึงและปุ๋ยคิดว่ามันตรงกับการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดหรือ manifestation มากๆเลยก็คือว่า declutter ในเรื่องของอารมณ์ของเราเคยไหมคะว่าเราโกรธใครบางคนเนี่ยผ่านมาแล้ว3เดือนก็ยังโกรธอยู่คิดถึงทีไรก็เจ็บปวดนะคะในเรื่องที่เขาทำนะคะเมื่อประมาณ6เดือนก่อนก็ยังโกรธนะคะยังเก็บไว้ในใจอยู่มากๆเลยหรือบางครั้งนะคะเรารู้สึกเหงารู้สึกน้อยใจนะคะรู้สึกไม่มีความสุขต่างๆแล้วเราก็แบกมันไว้ทุกๆวันของเราเลยมันเหมือนกับว่าจิตใจของเราเนี่ยถ้ามันเป็นภาชนะบางอย่างมันคงจะมีเรื่องขุ่นๆเรื่องมัวๆนะคะเรื่องดำๆของเราเนี่ยที่เรายึดติดที่เราไม่ยอมปล่อยนะคะเอาไว้ทุกๆวันเลยก้อนกลมข้างในของเราพลังงานข้างในของเราอารมณ์ข้างในของเราอะค่ะก็จะเป็นอารมณ์ที่มันหนักมันเหนื่อยทำให้เราอะค่ะไม่มีความสุขแล้วก็มีโอกาสที่เราจะเป็นแบบอาการทางกายต่างๆเช่นไมเกรนนะคะนอนไม่หลับความกังวลความฟุ้งซ่านเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยให้ปุ๋ยนะคะได้เริ่มเรียนรู้ที่จะ decluttering my mind ก็คือว่า ทำใจของเราให้มันเป็นใจใหม่ๆทุกวันมากขึ้นนะก็คือปุ๋ยอยากที่จะรู้สึกกับตัวเองอะค่ะว่าทุกๆเช้าของปุ๋ยอะคือวันใหม่ทุกๆเช้าของปุ๋ยคือใจดวงใหม่ทุกๆเช้าของปุ๋ยคือสิ่งใหม่ทั้งหมดปุ๋ยได้เริ่มต้นนะคะที่จะเรียนรู้ว่าในแต่ละวันก่อนที่ปุ๋ยจะนอนนะคะปุ๋ยจะ declutter my mind ก็คือว่าปุ๋ยจะถามตัวเองว่าในวันนี้นะคะมีอารมณ์อะไรที่ฉันต้องปล่อยมีเรื่องอะไรไหมที่ฉันต้องปล่อยมีใครไหมที่ฉันต้องปล่อยเวลาที่เรานะคะได้เรียนรู้ที่จะปล่อยอารมณ์ของเรา declutter นะคะสิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยก่อนนอนผู้คนของเราที่เราไม่อยากที่จะเก็บเอาไว้นะคะสิ่งต่างๆเนี่ยก่อนนอนนะคะมันทำให้วันใหม่ของเราเป็นวันที่เบามากขึ้นมันทำให้วันใหม่ของเราเป็นใจที่สดใสมากขึ้นมันทำให้วันใหม่ของเราเนี่ยเปิดรับสิ่งต่างๆมากขึ้นปุ๋ยชอบมากๆเลยเวลาที่ปุ๋ยได้รู้สึกว่าเทียบใจตัวเองนะกับพระอาทิตย์คุณตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะหน้าปุ๋ยก็แบบเป็นแสงแบบนี้นะก็คือว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเช้าวันใหม่ของเราเนี่ยตื่นมาพร้อมกับใจดวงใหม่เลยใจที่ไม่มีอดีตใจที่ไม่กังวลถึงอนาคตแต่เป็นใจใหม่ที่เกิดพร้อมพระอาทิตย์ดวงใหม่ปุ๋ยจะชอบ visualize และเห็นใจของปุ๋ยที่มันแบบสดใสมากขึ้นนะคะสว่างมากขึ้นไม่ยึดติดนะคะกับสิ่งต่างๆมากขึ้นบางครั้งเรายึดติดกับอดีตนะคะสิ่งเราไม่ปล่อยเยอะจนเกินไปก็ให้ทิ้งไว้ค่ะกับวันเก่าแล้วเวลาที่เรามีวันใหม่ๆอะค่ะก็ไม่ต้องกังวลกับอนาคตมากเกินไป หลายๆคนอยากรู้ว่าสิ่งเราต้องการมันจะเกิดไหม manifestation มันจะมาหรือเปล่าสิ่งฉันอยากได้มันจะมาเมื่อไหร่นี่คือความกังวลความไม่ปล่อยวางการไม่อยู่ปัจจุบันขณะแต่เวลาที่เรานะคะมีใจดวงใหม่ก็คือว่าตื่นมาพร้อมกับใจดวงใหม่อะไรจะเกิดก็โอเคจ้ะ experience นะคะมีประสบการณ์กับสิ่งใหม่ อนุญาตให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราอนุญาตความเป็นไปได้ใหม่ๆปุ๋ยว่ามันคือใจที่แบบพร้อมรับการ manifestation ที่ดีมากๆเลยก่อนจะนอนนะคะปุ๋ยก็เลยได้เริ่มที่จะ declutter ใหม่ๆนะคะก็คือละทุกๆอย่างทิ้งสิ่งที่เราควรทิ้งในแต่ละวันแล้วก็ตื่นเช้ามาค่ะด้วยใจดวงใหม่ให้มากขึ้นปุ๋ยว่านะคะถ้าเกิดเราได้ลองนะคะไปด้วยกันปุ๋ยก็ฝึกอยู่ฝึกไปเรื่อยๆแหละฝึกที่จะตื่นมามีใจดวงใหม่ฝึกที่จะมีอารมณ์ใหม่ๆนะคะฝึกที่จะมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆไม่ต้องควบคุมนะคะไม่ต้องรู้ล่วงหน้าซะทุกอย่างแต่ว่ามีใจใหม่ อยู่กับตัวเองไปเรื่อยๆขณะต่อขณะ moment ต่อ moment นะคะชื่นชมความงามสิ่งต่างได้มากขึ้นนะไปว่าเราจะมีใจนะคะที่ไม่ clutter ใจที่ไม่ทุรนทุรายใจที่ไม่แบบ อะไรก็ไม่รู้ของเรานะคะแต่เป็นใจที่สดใสนะคะสุขสว่างเหมือนพระอาทิตย์ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะไปหวังนะคะว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ declutter สิ่งต่างๆในชีวิตของเราได้มากขึ้นปล่อยวางนะคะละสละความกังวลนะคะความยึดติดความยุ่งเหยิงที่เรามีทางสภาวะภายนอกนะคะสภาวะภายในของเรามากขึ้น ปุ๋ยได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะในการที่ได้ลองใช้กฎแรงดึงดูดหรือ manifestation ก็ตามว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้อะไรในเรื่องไหนหรอก จริงๆแล้ว manifestation การใช้กฎแรงดึงดูดมันคือชีวิต มันคือไลฟ์สไตล์มันคือความคิดการมองโลกความรู้สึกของเรา มันคือ holistic มันคือองค์รวม ฉะนั้นนะคะปุ๋ยเชื่อว่าถ้าเราได้ลองที่จะ declutter นะ ทิ้งสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตของเรามากขึ้นนะ เราจะสามารถนะคะที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความสุขทั้งโลกภายนอกของเรานะคะ แล้วก็โลกภายในของเราได้มากขึ้นแน่นอนเลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ